โซเชียลแห่ยินดี หมอก้องสรวิชญ์คุกเข่าต่อหน้าสาวเวียดนาม หลังจากที่พิธีกรคนดังอย่างคุณอ้วนรีเทิร์นได้โพสต์ภาพของนักแสดงหนุ่มดีกรีคุณหมออย่างหมอก้องสรวิชญ์ที่ทำท่าคุกเข่าต่อหน้าสาวคนหนึ่งดูคล้ายกับว่าขอแฟนแต่งงานระหว่างไปทริปเที่ยวประเทศเวียดนามค่ะ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่างง จนกลายเป็นประเด็นให้แฟนๆฮือฮาว่าสรุปแล้วเนี่ยขอแต่งงานจริงๆ หรือว่าแค่ถ่ายรูปเล่นกันแน่ ล่าสุดหมอก้องสรวิชญ์ก็ไม่ปล่อยให้หลายคนสงสัยนานค่ะ ได้โพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัวชี้แจงเลย โดยบอกว่าขอบคุณหลายๆท่านที่เอาใจช่วยให้เสียโสดสักทีนะครับ แต่จริงๆคือเข้าใจผิดไปกันใหญ่เลยครับ น้องในรูปตอนนี้เหนื่อยตอบคำถามมาก จริงๆคือลูกทัวร์ผมเอง ไปกันหลายครั้งแล้วด้วย เรียกได้ว่าสนิทแล้ว สรุปคือตอนนี้ยังไม่มีใครเอาครับ ฮ่าฮ่าฮ่าปอลอทริปนี้สนุกมาก สวยมาก เดี๋ยวตัดคลิปมาลงให้ดูนะครับเคลียร์ชัดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องสงสัยกันอีกต่อไปแล้วนะ งานนี้ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยค่ะ อาทิเช่น ก็ตอบเป็นกลางๆไปสิคะคุณหมอว่าตอนนี้เป็นแค่ลูกทัวร์ แต่ในอนาคตก็มีสิทธิ์เป็นแม่ของลูกหรือเปล่านะ